สวัสดีครับ วันนี้มาชวนแต่งปืนกันครับ มาชวนแต่งปืนเจ้า CZ ชนวนกลางนะครับ ก็คือ CZ527 ครับ เราทราบกันดีครับว่าปืนยาวลูกกรด CZ เนี่ยผมเรียกว่าเป็นปืนมหาชนของนักยิงปืนคนไทยนะครับ ได้รับความนิยมมาก แต่ว่าปืนชนวนกลางเนี่ยนักยิงปืนสมัยใหม่เนี่ยกลับไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ มันมีเหตุผลครับ เพราะว่า ข้อหนึ่งมันอาจจะหาของแต่งยากการปรับปรุงเนี่ยเขาอยากจะปรับปรุงไกให้มันดีขึ้น อยากจะหา muzzle brake นะครับก็ลำบากนะครับ แล้วก็รวมถึงพวกรางแต่งต่างๆนะครับ แต่วันนี้ผมจะเอาเจ้า CZ 527 วามินนะครับขนาด 223 ซึ่งความยาวลำกล้องตรงนี้ 24 นิ้วเนี่ยครับ มาแต่งให้ดูกันครับ บางอย่างก็หายากนะครับ แต่ว่าหาได้ครับยืนยันครับ อย่างแรกเลยก็คือเจ้า Muzzle Brake นะต้องบอกกันเลยว่าจริงๆ Muzzle Brake เนี่ยกับ ปืน caliber ขนาด 223 เนี่ยจริงๆ ไม่ได้มีผลเรื่องในการลด recoil เท่าไหร่ครับแต่ว่า มันช่วยในการคุมปืนง่ายขึ้นนะครับ ต้องยอมรับว่า Muzzle Brake เนี่ยมันจะทำให้เวลาการที่ปืนเนี่ยมัน recoil มันกลับมาเนี่ยมันไม่ดีดดิ้นเท่ากับไม่มีนะครับ สิ่งที่มันยุ่งยากสำหรับ CZ ก็คือ CZ เนี่ยมันเป็นปืนค่ายของยุโรปนะครับ ตัวเกลียวปลายลำกล้องเนี่ยของเจ้า CZ 527 Varmint เนี่ย มันก็ไม่ใช่มาตรฐานทั่ว ๆ ไปที่เราหากันง่ายครับกล่าวคือตัวนี้มันเป็นเกลียวขนาด M15 คูณ1ครับ คือเป็นเกลียวมิลลิเมตรขนาด M15 นะครับ ก็ ตัวนี้ผมก็หามาได้แล้วครับ ก็จริงๆ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆมีความพยายามนิดนึงนะครับ ก็สามารถหาได้ เดี๋ยวผมจะบอกแหล่งชี้เป้าให้ว่าหาที่ไหนนะครับ ก็อาจจะไม่ใช่ muzzle brake ยี่ห้อดีนะครับ แต่ว่าใช้งานได้ครับ นี่ยิงมาก็ เป็นร้อยนัดแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไร อันที่ 2 ก็คือราง CZ เนี่ย ที่ติดมากับกระโหลกเนี่ยมันเป็นราง 16 มิล ซึ่งมันก็จะหาแหวนรัดกล้องเนี่ยค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะครับ อาจจะ ไม่ได้ตอบโจทย์การ นักแต่งที่อยากจะเปลี่ยนเป็นอย่างใส่กล้องจุดแดง หรือว่าอยากจะใช้ แหวนที่เป็นแหวน Picatinny แบบปลดไวต่างๆครับ ผมก็มีตัวมาแนะนำนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยตัวนี้เป็น prototype อยู่นะครับ เดี๋ยวก็เราจะมีขายที่นี่นะครับ จะเป็นตัวที่แปลงราง 16 มิลนะครับ มาเป็นราง Picatinny นะครับผมของ CZ527 ตัวนี้พิเศษอย่างหนึ่งก็คือว่าเจ้า CZ527 เองเนี่ยมันจะมี เดือยสำหรับให้เราฝังสมอหรือสำหรับยึดเบ้าไว้เพื่อไม่ให้รางมันเลื่อนนะครับ ซึ่งรางตัวนี้ออกแบบได้ดีมากก็คือเขาจะมีสกรูตัวหนึ่งเนี่ยใช้ไปขัดตัวกรอนตัวนั้นนะครับ แล้วถ้าเกิดเราไปใช้กับพวกปืนเก่าๆอย่างเช่นพวก Brno Model 2 Brno Model 4 ทั้งหลายแหละที่เป็นราง 16 มิลเหมือนกัน แต่ไม่ได้มีร่องขัดกรอนนะครับ เราก็แค่ถอดเจ้าหนอนสกรูหนอนตัวนี้ออกนะครับ เราก็สามารถติด รางตัวนี้ได้นะครับ ตอนนี้ของ 2 อย่างแล้วนะครับที่ผมแต่งปืนมาก็คือ Muzzle Brake นะครับ แล้วก็ราง Picatinny อันที่ 3 ที่จะมาชวนแต่งก็คือ ผมจะเปลี่ยนไก CZ ตัวนี้ให้เบาลงกว่าเดิมครับ เจ้า CZ527 นะครับ เกือบทุกรุ่นยกเว้น CZ527 MTR เนี่ยนะครับ ไกเนี่ยจะมี 2 ระบบนะครับ ก็คือเป็นไกธรรมดานะครับ แล้วก็จะมีไกเราเรียกเป็น Double Stage ก็คือไกที่ดันไปข้างหน้านะครับ พอดันข้างหน้าเสร็จเนี่ยแล้วเราเหนี่ยวเนี่ยไกมันจะคมมากนะครับ แต่ก็มีน้ำหนักพอสมควรครับ ซึ่ง นักยิงปืนหลายท่านก็ชอบนะครับ ก็คือเราดันไกไปข้างหน้านะครับ เสร็จแล้วเราก็ดึงเซียเนี่ยมันจะใกล้มากเลยนะครับ ก็คือคมไกจะคมมากครับ แต่ตัวไกธรรมดาเนี่ยมันก็ไม่มีชุดแต่งอะไรปรับไกได้ก็ประมาณอยู่ประมาณสัก 2 ปอนด์นะครับ เดี๋ยวผมจะวัดน้ำหนักไกให้ดูนะครับ แต่ข่าวดีสำหรับแฟนปืน CZ527 ก็คือ โยเดฟนะครับ เจ้าพ่อที่ทำสปริงแต่งค่าย แคนาดาเนี่ยก็ได้ทำสปริงไกสำหรับ CZ527 แล้วก็ 557 มานะครับผม ซึ่งตัวเนี้ยโยเดฟก็บอกว่ามันจะลดน้ำหนักไกเนี่ยลงได้ครึ่งหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเปลี่ยนให้ดูนะครับว่าน้ำหนักไกที่เปลี่ยนไปแล้วเนี่ยมันจะเหลือแค่ไหนนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือใครที่ไม่ชอบโฉมเดิมๆนะครับ อย่างเช่นพันท้ายลามิเนตเนี่ยเป็นพันท้ายปรับความยาวไม่ได้นะครับ ไม่สามารถจะถ่วงเวทข้างหน้าได้ ใส่ขาทรายก็ลำบากยึดต้องยึดจากเตาหูกวินอย่างเดียวนะครับ ผมมีของแต่งครับจากค่าย MDT เช่นกันนะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนหน้าตา เปลี่ยนไปปุ๊บเนี่ยอาจจะดูไม่ออกเลยว่ามันเป็น CZ527 นะครับ การสุดท้ายก็คือเราจะเปลี่ยนเจ้าพันท้าย เป็นแชสซีสตัวหนึ่งของ CZ527 ครับ ตามมาดูครับว่าทำอะไรกันบ้าง พอเราเปลี่ยนนะครับ เราใส่นะครับเจ้าราง Picatinny ไปเรียบร้อยนะครับ มี muzzle brake นะครับ แล้วก็เปลี่ยนไกให้เบาอย่างใจผมชอบเสร็จแล้ว อันต่อมาก็คือเปลี่ยนพันท้ายครับ พันท้าย เจ้า CZ527 Varmint เนี่ยเป็นพันท้ายลามิเนตมาจากโรงงานนะครับ ซึ่งพันท้ายลามิเนตก็คือจริงๆก็มันก็ทนกว่าไม้นะครับ เพราะมันเป็นพวกนี้เป็นวัสดุไม้แล้วก็ไปทำลามิเนตให้เป็นมีส่วนผสมของโพลิเมอร์เข้าไปนะครับ มันก็ทนทาน แต่ว่า มันอาจจะปรับตั้งนะครับ ให้เข้ากับสรีระตัวเราเนี่ยได้ ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ สิ่งที่ผมจะทำนะครับก็คือผมก็จะ เอาพันท้าย เจ้าแชสซิสของ MDT ใส่เข้าไปนะครับ เจ้าแชสซิส MDT ตัวนี้ก็คือเป็นรุ่น LSS XL นะครับ ก็เป็น Gen 2 นะครับออกมานะครับ สำหรับ CZ527 โดยเฉพาะนะครับ แล้วก็ผมก็เลือก grip เนี่ยเป็น vertical grip สำหรับใส่นะครับ แล้วก็ ตัวพันท้ายเนี่ยผมก็ใช้เป็นพันท้ายแบบ fix คือเป็นแบบไรเฟิลนะครับ อันนี้สามารถเลือกได้นะครับ ก็ตัวนี้ก็คือสามารถจะปรับความยาวนะครับ ปรับการยกแก้มเนี่ยได้อย่างใจชอบเลยนะครับ เดี๋ยวจะใส่เข้าไปดูครับเราจะดูเลยว่า look มันเปลี่ยนจาก CZ527 ไปโดยสิ้นเชิงนะครับผม สิ่งที่พิเศษของ Chassis MDT ตัวนี้ก็คือว่า เราไม่จำเป็นจะต้องใช้โก่งไกเดิมของ CZ เลยครับ มันจะมีโก่งไกมาให้เรียบร้อย แล้วที่สำคัญก็คือมันมีตัวปลด magazine นะครับ ซึ่ง CZ เองเนี่ยมันจะต้องใส่ 2 ตัวนี้เป็นตัวปลด magazine มา แต่ว่าใน แชสซิสของ MDT มันใส่มาให้เรียบร้อยเลย มันวิธีการใส่ก็ง่ายมากครับ ขันน็อต2ตัวเข้าไปเนี่ยจบเลยนะครับผมครับ ก็ ตัวน็อตเนี่ยเป็นเบอร์5/32 นิ้วนะครับผมนะครับ ขันเข้าไปก่อนนะครับ ไม่พอตึงเดี๋ยวผมต้องทำการไขให้แน่นนะครับ ใช้ประแจปอนอันนี้ เราขันให้มันอยู่ก่อนนะครับผมนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาประแจปอนนะครับ มาขันตรงนี้ สำหรับการขันความตึงของน็อต2ตัวนี้นะครับ ถ้าจากสำนักของ Voodoo Gunworks นะครับเขาบอกเลยบอกว่าเขาไม่เชื่อในเรื่องความตึงของสกรูตัวนี้นะครับ ว่าจะมากน้อยและมีผลนะเขาแนะนำให้ขันให้ตึงเลยนะครับ ผมก็จะลองดูนะครับ ผมก็ตั้งไว้ประมาณ 50 ปอนด์เลยครับ เอาว่าแบบ ให้มั่นใจว่า ตัว โครงปืนเนี่ยมันแนบกับแชสซิสอย่างแน่นนะครับ ก็ ค่อยๆไล่ขันหน้าหลังไปนะครับ โอเค 50 ปอนด์ครับก็ นั่นเลยครับก็นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่แหละครับก็เป็นอันเสร็จพิธีการแปลงโฉม CZ527 Varmint ของผมแล้วนะครับก็จากปืนเดิมๆที่เป็นพันท้ายลามิเนตนะครับทรงคลาสสิกนะครับสวยงามนะครับ ก็ทำการ ปรับแต่งนะครับใส่ Muzzle brake เข้าไปนะครับ มีราง Picatinny สำหรับติดกล้องนะครับ แล้วก็อุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับ แล้วก็ใส่พันท้ายแชสซิสของ MDT ที่เราสามารถจะปรับแต่งให้ ตัวเราเนี่ยเข้ากับปืนได้ดังใจนะครับ ตอนนี้ลองดูลุคสิครับ มันเกือบเรียกว่าอาจดูไกลๆอาจจะจำไม่ได้เลยเพราะว่าเป็น CZ527 นะครับผม ส่วน ยิงแม่นขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยวจะไปทดสอบกันดูครับว่ามันเป็นยังไงนะครับผม ก็นี่แหละครับ สูตรแต่งปืน CZ527 วามินของผมนะครับ ขอบคุณครับ